ลูกค้าจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับอำเภอเมืองบุรีรัมย์นะครับ จัดรถ อาร์ หนึ่ง สามศูนย์หนึ่ง นะครับคูโบต้ารถเกี่ยว จากร้านลีมอเตอร์นะครับกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ไปแล้วนะครับ คูโบต้านะครับไปแล้วคูโบต้า ไปแล้วครับคูโบต้า อาร์ หนึ่ง นะครับสามศูนย์หนึ่งนะครับ รถเกี่ยวนะครับมานะครับมานะครับพี่น้องครับพี่น้องเพื่อนเกษตรกรนะครับ ลีมอเตอร์ นะครับยินดีต้อนรับทุกท่าน ยังมีสินค้าที่ช่วย ให้พ่อแม่พี่น้องทุ่นแรงนะครับในการทำสวนทำไร่ทำนา อีกเยอะแยะเลยนะครับมาเลยนะครับมาเลยนะครับ หรือติดตามที่เพจลีมอเตอร์นะครับติดตามที่เพจลีมอเตอร์ได้นะครับพี่น้องครับ สินค้าถูกใจ นะครับเป็นสินค้านำเข้าจากญี่ปุ่นโดยตรงนะครับไม่ผ่านการใช้งานจากเมืองไทยนะครับพี่น้องครับ มามามากันนะครับสวัสดีครับ